สวัสดีค่ะ พี่ศิริรัตน์นะเพื่อนๆวันนี้นะ พี่ศิริรัตน์จะพาเพื่อนๆนะคะ มา อ่า เรียกอะไรอะ บำรุงนะบำรุงต้นกล้ามะม่วง นะ จากที่ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่พี่ศิริรัตน์อ่ะ ได้แยกเนาะ ได้แยก ต้นกล้านะของมะม่วงนะคะ ไป อ่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกนะ อนุบาล อนุบาลต้นกล้ามะม่วงเนาะที่เราเพาะจากเมล็ดน่ะ นะเราแยกออกไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ต้นกล้าเนาะต้นกล้ามะม่วงโอ้ยเพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะมัน นี่ นะเพื่อนๆเนี่ย ต้นกล้ามะม่วงที่เราแยกเนาะ แยกออกมาใส่ กระถาง โอ้ยมันแดดเพื่อนๆเอ้ย นะคือเขาเริ่มแตกยอดเนาะเพื่อนๆเนี่ยเขาเริ่มแตกยอดนะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะมันเริ่มเปล่งๆยอดขึ้นมาเนี่ยน้อยๆนะฮะ อันนี้ก็เริ่มอ่าแตกยอดขึ้นมาแล้วนะนี่ ส่วนใหญ่เขาก็ออกยอดหมดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว พี่ศิรัตน์ต้องเอาออกมาตรงนี้เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะนี่ นะเขาเริ่มปิ่มยอดแบบเนี้ยนะมะม่วงเนาะ เนี่ยเราแยกลงกระถางแล้วเขาก็เริ่มปิ่มยอดแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะ นะ คือ นะ พอเขาเริ่มปิ่มยอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ เราก็ต้องมา กระตุ้นเขาเลยนะกระตุ้นเขาเลย นะเพื่อให้เพื่อให้เขาเนี่ยแตกยอดได้ดี นะพอพอมันเริ่มปิ่มยอดเนาะพืชผักก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะพวกต้นมงต้นไม้เพื่อนๆเราคอยสังเกตนะ เวลาเขา มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะกระตุ้นเขาตอนไหนนะจะใช้ปุ๋ยอะไร ในการกระตุ้นเขาเนาะเวลาเราปลูกเราก็ต้องสังเกตนะเพื่อนๆนะ ออกดอกก็ใส่ปุ๋ยอีกแบบนึง แตกยอดออก ใส่ปุ๋ยแบบนึงเนี้ยมันมันต้องคอยสังเกตนะต้องคอยสังเกต นะคะ ทีนี้สูตรที่พี่ศรีรัตน์จะมาบำรุงเขาวันนี้นะก็คือใช้ปุ๋ย ตัว น้ำหมักนะน้ำหมักขี้งัว นะแล้วก็ ฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็ น้ำหมัก ข้าวสาร นะหรือว่าข้าวสารเสก นะ ของพี่ต้อมเขานั่นแหละนะคะ ที่ต้องใช้สูตรนี้นะคะเพราะว่าไอตัวน้ำหมักขี้งัวเนี่ยมันกระตุ้นการเจริญเติบโตนะแล้วก็ไปเพิ่ม ไนโตรเจนนะให้กับดิน นะส่วน ตัวฮอร์โมนไข่เนี่ยนะคะมันก็เป็นสูตรในการ เร่ง นะเร่งยอด นะเร่ง ใบ นะทำให้เขียวทำให้โต นะสูตรฮอร์โมนไข่เนี่ยนะ โดยเฉพาะฮอร์โมนไข่ที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้เนี่ยนะคะมันจะมีแคลเซียมนะคะเนื่องจากพี่ศรีรัตน์ใส่ เปลือกไข่ลงไปด้วย นะคะ นะมันก็จะไปช่วยเกี่ยวกับ เรื่องของการบำรุงต้นเนาะ นะบำรุงต้นบำรุงราก นะคะ ส่วน น้ำหมักข้าวสารเสกเนี่ยนะน้ำหมักข้าวสารเนี่ย นะมันก็มีวิตามิน นะแล้วก็แร่ธาตุนะแล้วก็จุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ดีก็คือได้จากไอตัว นมเปรี้ยวนะนะคะที่เราใช้เอาไปหมักในข้าวสารเสกเนี่ย นะซึ่งไอตัว ข้าวสารเนี่ยเขาก็จะมีวิตามิน บี นะซึ่งวิตามิน บี เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ ทำให้ต้นแข็งแรง นะเพื่อนๆนะวิตามิน บี จะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงต้นนะเพื่อนๆนะ นะเพราะฉะนั้นต้นกล้าเรามันเริ่มแตกยอดนะเห็นไหม เราก็เอามากระตุ้นนะทำให้ต้นเขาแข็งแรง นะ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย เพื่อนๆนะฮะ วันนี้ที่พี่จะใช้เนี่ยนะคะน้ำหมักขี้งัวน่ะประมาณสองลิตรนะเพื่อนๆน่ะ เทผสมลงไปเนาะ กับ น้ำยี่สิบลิตรนะที่พี่ศรีรัตน์เต็มเตรียมไว้เนี่ยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว พี่ศรีรัตน์ก็จะเอาไป อ่าใส่ต้นไม้อย่างอื่นด้วยเนาะ อันนี้นะฮะฮอร์โมนไข่เนาะฮอร์โมนไข่นะเพื่อนๆนะก็ใส่ลงไปเนาะ อ่า สี่ช้อนสี่ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำมันยี่สิบลิตรนะเราก็เติมลงไปสี่ช้อนโต๊ะ นะ อันนี้น้ำข้าวสารน้ำหมักข้าวสารนะ สองร้อยมิลลิลิตร นะ นี่ คนไป นี่ นะ สูตรนี้นะฮะก็ใช้ในการ นี่แหละบำรุงต้นไม้เนี่ย นะในช่วงขณะที่เขาแตกยอดนะ นะเพื่อนๆนะ อ่า นี่ลดลาดลงไปเลย นะคะ ห้าวันเจ็ดวันนะเพื่อนๆ ก็ทำลดลาด นะ ลดลาดทางดินนะลดลาดทางดิน เอ่อ ฮอร์โมนไข่เนาะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่นะนะตามปกติเราจะใช้ฉีดพ่นนะไปทางใบก็ได้ นะในขณะที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรพวกพืชผักเรามันติดดอกออกผลน่ะนะเราก็ไปฉีดพ่นนะ ตาม ต้น ต้นไม้ นะพืชผักของเราในขณะที่เขาติดดอก นะติดดอกออกผล นะ ก็ทำไปฉีดพ่น นะคะอ้าว ก็ประมาณนี้ นะคะเดี๋ยว พาไปดู อันนี้ต้องย้ายออกมาให้เพื่อนๆดูตรงนี้เพราะว่ามันสว่าง นะปกติพี่ศิรัตน์ก็จะตั้งไว้ในร่มนะเพราะว่าเขายังเล็กนะนี่ นะอันนี้ก็คือที่พี่ศิรัตน์แยกไว้นะคะ ก็เอามาลดลาดไป ศิรัตน์ก็จะมาใช้ กับ ไอ้ต้นผักเป็ดนี้ด้วยนะเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ที่เราปลูกมายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ อันนี้เขาก็เริ่ม ติดแล้วนะคะ นี่โหระพา นะ ติดแล้วแน่นอนนะเพื่อนๆเนี่ยนะคะก็ เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วนะคะเริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วนะ นี่ อ่า คือสูตรนี้นะเพื่อนๆมันจะใช้กับ พืชผัก นะที่เขากำลังแบบ เริ่มเริ่มโตที่เราลงปลูกไปแล้วนะพอเขาเริ่มโตนะ ใส่สูตรนี้ได้เลย นะคะ โอ้ย เวียนหัวกันไหม เนี่ยใส่ไป นะคะ อันนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสูตรไอ้น้ำหมักขี้งัวเนาะ ไอ้ต้นต้น แมงลัก ก็ใส่ได้เหมือนกัน นะคะ เมื่อใส่พืชได้หมดนะฮะเพื่อนๆถ้าจะใส่แต่ว่าที่สำคัญก็คือสูตรเนี้ยมันจะใส่กับพืชที่มันเล็กๆอ่ะ ใส่กับพืชเล็กๆนะได้ นะ อันนี้มา อัปเดตกันหน่อยเนาะอัปเดตไอตัว อ่ากะเพรา กับเม็ดแมงลักนะฮะเพื่อนๆนี่มา เป็นไง เปิดผ้าอบพบนางโมรา ลองมาได้อีก <laughs> ร้องไม่ได้อีก เปิดพระอบพบนางโมรานะ เอา นี่ นะคะ ได้นะคะเนี่ย เห็นไหม ได้นะนี่ นี่ กะเพรา กับเม็ดแมงลักนะที่เราชำด้วยยอดน่ะเพื่อนๆเนี่ย ทำแบบที่พี่ศิรัตน์ทำให้เพื่อนๆดูนี่นะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่า พี่ศิรัตน์ตั้งแต่ชำมาเนี่ยชำด้วยยอดเนี่ยนะคะก็หาอะไรคุมไว้ นะ ไม่มีเฉาเพื่อนๆใบไม่มีตกไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะใบมันจะสดอยู่นี่แหละ นะคะ เนี่ย นะ ได้แน่ๆนะเพื่อนๆมันก็เหมือนกับโหระพาแหละเนาะที่เราเด็ดยอดไปชำ เหมือนกัน นะ เนี่ยสดเลย นะ ได้แน่นอนนะเพื่อนๆอ้าว กลับมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเนาะว่าเขาโตไปได้แค่ไหนนะ อันนี้เดี๋ยวต้องคุมไว้ก่อนนะเพราะว่ามันฝนมันลงทุกวันเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมันจะลงมาชะหนักแล้วต้นมันจะหักนะเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ เนี่ย ได้แน่ๆอย่างที่พี่ศิรัตน์เคยบอกเนาะเพราะว่ามีหลายคนเขาทำได้นะเขาทำได้ เขาทำได้เราก็ลองทำดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะเพื่อนๆ แมงอะไรมากิน อะไร วันนี้แดดออกนะเพื่อนๆวันนี้แดดออก ดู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 ผักชีลาวเพื่อนๆดูสิ นะ โตขึ้นไปนู้นแหละ ปลูกง่ายเนาะนี่ ถ้าขยายถ้าอยากจะขยายพันธุ์ก็หักเลยนะ หักกิ่ง เสียบลงดินไปเลย อยากขยายพันธุ์ นู่น โชม แตกยอดเพียบ นะ อืม นี่นะคะ ส่องดูทุเรียนหน่อยสิเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนแดดตอนเช้านะจ๊ะแดดทางทิศตะวันออกนะทุเรียน นะคะ เห็นเขาแตกยอดแตกใบดีก็ชื่นใจนะคะเวลาที่เราปลูกพืชผักเนาะเพื่อนๆ พอเขาแตกยอดแตกใบดีเนาะ เราก็ ปลื้มใจภูมิใจเป็นธรรมดาเนาะเพื่อนๆดูดิ นะ แตกยอดดีไหม ทุเรียน เนี่ย นี่ เห็นไหมฮะ ไอ้ต้นที่มันเป็นยอดกระโดงมันเป็นไอ้เชื้อรานะ เพื่อนๆ พี่ศิรัตน์ก็ คือต้นที่มันเคยเป็นปัญหามานะเพื่อนๆพอเขาแบบ เราเลี้ยงเขาได้เราแก้ไขปัญหาเขาได้นะเราก็ดีใจไงใช่ไหม ก็เลยเอาส่องให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยนะคะนี่ เราก็ดูต่อไปว่าเขาจะโตไปได้แค่ไหนนะ นี่ นะคะ อืม ยิ่งถ้ามันเป็นพืชที่มันปลูกยากๆนะเพื่อนๆพอเราปลูกได้นะโอ้ยเราก็ดีใจไง ใช่ไหม นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคน ปลูกพืชปลูกผักนะ เพื่อนๆ <laughs> ใครยังไม่มีฟิลนี่ก็ลองปลูกดูนะคะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าฟิลนี่มันเป็นยังไง <laughs> จริงๆนี่มะละกอ โอ้สะท้อนแสงนะเพื่อนๆ วันนี้มันมีแดดเนาะ ดูไปแล้วกันเพื่อนๆเนาะมันจะโตได้แค่ไหน คือพี่เห็นหน้า มีช่องพี่บีนะพี่บีปลูกผักอะ่ะ <laughs> เขา ปลูกทุเรียนเออปลูกทุเรียนมาปลูกไอ้มะละกอเสริมรากอะเออก็ทำไม่ยากนะจริงๆแล้วอะ น่าทำนะ น่าทำ น่าทำไปหมดแล้วเนาะพี่ศิระแหละ ยังไม่มีเวลาทำเลย ดูดูดูบักเขียบดิพี่น้อง ดูบักเขียบพี่น้องเอ้ยดูดูดู เป็นไง เนี่ยรากมันเดินดีนะนี่รากมันเดินดีมันก็เลยแตกยอดออกมาดีเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เปลือกถั่วนะเปลือกถั่วนะเพื่อนๆพี่ศิรัตน์บอกเลย กรณีที่พื้นดินมันเป็นพื้นเป็น เป็นทราย ที่มีการเก็บกับเก็บกักเก็บน้ำไม่ดีอ่ะ เอาเปลือกถั่วมาใช้ นะเปลือกถั่วลิสง เอามาใช้ ใช้ได้ผลนะนะ อืม ทำไปโลด พริกพริกพริก เดี๋ยวต้องเอาฮอร์โมนไข่มาพ่นหน่อยนะฮะ พ่นฮอร์โมนไข่ก็ต้องระวังเนาะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่ามันจะหวาน อืม ไอ้มดมันก็จะมาเพี้ยก็จะมาอีกแหละ เดี๋ยวช่วงนี้ไอ้ตัวน้ำหมักพวก หน่อมงหน่อไม้หอมดองพี่ก็หมดนะเดี๋ยวพี่ศิระต้องไปหาซื้อน้ำส้มสายชูไว้สักขวด นะ เอามาผสมเนาะเวลาที่เราจะเอาฮอร์โมนไข่ไปฉีดพ่น ตามใบมันนะ เขือม่วงพี่ศิระก็ออกเต็มนะ หน้าบ้าน นะ เดี๋ยวมาใส่ต้นนี้ด้วยดีกว่าเนาะมาใส่พริกด้วยเนาะ วันนี้คงต้องใส่ปุ๋ยหลายอย่าง ปุ๋ยสูตรนี้แหละที่ทำนี่แหละ ต้องใส่หลายอย่างเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมา สี่ห้าวันแล้ว <coughs> นะโอ้ร้อนเนาะพอมีแดดก็ร้อนนะเพื่อนๆโอ้ ยิงเลยนี่ นะ ที่พี่ศิรัตน์เอาอิฐมาใส่ไว้นะเออ นะก็ ดูต่อไปเนาะเพราะว่าฝนมันลงแต่มันไม่ได้ลงหนักหรอก เดี๋ยวตอนที่มันลงหนักก็แหละเดี๋ยวเรามาดูกัน จะไปแบบไหน ที่สำคัญคือน้ำฝนมันไม่เซาะไงไม่เซาะหน้าดิน นะคะ แต่ว่าเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันจะไปได้แค่ไหนนะคะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวคอยมาดูกัน ถ้าเราใส่ปุ๋ยเขา ได้นะมันก็โตได้เหมือนกันนะพี่คิดว่านะ อืม อืม เรื่องของไอ้ตัวอิฐอะไรต่างๆนะเพื่อนๆนะนะ เวลาที่เขามาใส่พืชนะคือมันทำให้เย็น นะมันทำให้ให้ ต้นไม้เย็น นะคะ แล้วก็ <coughs> กัน การพังทลายของหน้าดินนั่นแหละจาก น้ำเซาะ นะ นะคะ มาส่องกัน นะ นี่ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็จะได้เมล็ดพันธุ์เนาะของ เม็ดแมงลักแล้วนี่เห็นไหม อันนี้เขาโตเต็มที่นะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าต้นนี้รากเขาลงดินนะเพื่อนๆนะ ต้นเนี้ย นะ รากเขาลงดิน นะเพราะว่ากระถางเขามันมีรูอยู่เนาะ นะก็ลงดิน ต้นเนี้ย ก็เลยโตโตดีแข็งแรงดี นะ เออดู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  นี่จากแขนงเขานะเนี่ย เพื่อน เนี่ยเดี๋ยวพี่เสียจะปุ๋ยมาใส่เพิ่มอยู่เนาะ สูตรที่ทำนี่แหละ นะเอามาใส่เพิ่ม นะคะ สอง นะ โตดีนะไอ้พวงมณีเนาะโดยเฉพาะต้นนี้นะ คือถ้าเขาไม่ ดินเขาไม่ชื้นไม่แฉะไปนะเพื่อนๆนะเขาก็ จะแตกยอดดีอย่างนั้นแหละทุเรียนน่ะถ้ารากมันเดินดีมันก็แตกยอดดี นี่ เห็นไหมที่เราเด็ดเด็ดใบทิ้งไปนะมันก็จะได้ไม่เน่าไง เพื่อนเนี่ยเห็นป่ะ เม็ดแมงลัก นู่นนู่นเพื่อน จัดการเพี้ยได้นะมันก็จะ ติดลูกแหละ ถ้ามันมีศัตรูพืชมารบกวนมันนะเพื่อนๆนะ ต้นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะมันก็ บางทีดอกมันก็ร่วงนะ มันติดดอกมาแต่มันก็ร่วงเพราะว่ามันศัตรูพืชมันมากวน มาดูดน้ำเลี้ยงมันอะไรมันน่ะนะคะมันก็ โตไปไม่ได้เนาะมันจะติดดอกออกผลไปไม่ได้หรอกเพื่อนๆนะ เพราะว่า พวก ศัตรูพืชมากวนมัน ดูดน้ำเลี้ยงต้นมัน โอ้สงสัยต้องเก็บแล้วมั้งเนี่ย สงสัยต้องเก็บแล้วเนี่ยโต โตแล้วอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เขือม่วงอ่ะ ต้องเก็บแล้ว เก็บช้าไปมันก็จะ ไม่อร่อย เดี๋ยวเราจะได้เห็นกระเจี๊ยบเขียวกันแล้วนะคะเพื่อนๆดู เนี่ย เนี่ยต้องเอาปุ๋ยมาใส่ละ นะคะ ถ้าเขาเริ่มจอดอกอย่างเงี้ย แต่อันนี้รู้สึกจะใส่ไปแล้วมั้ง <laughs> ใส่ไปใส่มาจำไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เออ <coughs> งามนะกระเจี๊ยบเขียวอะ เพราะว่าพี่ศิรัตน์ใส่ปุ๋ยทางดินเขาด้วย เออปุ๋ยหมัก นะปุ๋ยหมักไอจากใบไม้อะ ดูดิดูผักเป็ดเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มีเวลาแยกเลย นะทำอย่างอื่นอยู่ ใกล้เสร็จ ธุระละ รอก่อน เดี๋ยวจะมาแยกปลูกไว้ข้างนอกเนี่ยสักกระถางสองกระถางเพื่อนๆเนี่ย เขาชอบ เพราะว่ามันโดนอากาศเนาะมันก็งามพืชอ่ะเพื่อนๆอากาศมันโปร่งๆอ่ะ เขาก็ชอบแหละพืชผักอ่ะ ข้างในบ้านมันจะร่มเพื่อนๆเอ้ยเวลาปลูกผักมันก็โตช้า โอ้ย ร้อนแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง ก็ดูไปนะดูไป นะเอามาโดนลมโดน อากาศนี่มันจะดีขึ้นแค่ไหนนะ อืม ดูตำลึง <laughs> แมงมากินเพื่อนเลย ยอดหายหมด ดู กล้วยหอมต้นกล้วยหอมที่ศิรัตน์ โตเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้งามเลยนะคะเนี่ย เออ งามแล้วนะ เดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็น กล้วยหอมกันแล้วนะเพื่อนๆนะ เพราะต้นเขาโตเต็มที่ นะ ไปซื้อไปซื้อหน่อเข้ามาเพื่อนๆนะขอขอซื้อเข้ามานะ อ่า ขับรถผ่านเนาะไปทำงานผ่านบ้านพี่เขาทุกวันทุกวันนะ เออ ก็เขาปลูกกล้วยหอมไว้โอ้โห กล้วยหอมเขาเพื่อนๆเอ้ย พอมันติดลูกออกมานะเพื่อนๆ เครือหนึ่งอะประมาณสักเกือบ เกือบสามสิบหวีนู่นนะมั้ง เออ พี่ศิรัตน์ก็ทนไม่ไหวเลยนะคะ จอดรถขอซื้อหน่อเขาเลย <laughs> พี่ก็ใจดีนะขายให้หน่อละห้าสิบบาท พี่ศิรัตน์ก็แบ่งไปปลูกที่ต่างจังหวัดเนาะ เพราะว่าที่เราตรงนี้มันน้อยพี่ศิรัตน์ก็เลยเอามาปลูกไว้แค่หน่อเดียวก็โชคดีนะคะเขาก็ยัง เขาก็ยังติดให้ โตด้วยนะฮะนะ ก็ได้ดอกหน่อแล้วได้หน่อแล้วนะคะ ดูดูขาพี่ศิรัตน์ปีนี้ดิ อืม คือถ้าเราปรุงดินมาใส่เขานะถ้ามันถูกกันนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยดูลำต้นเขาเลย บัลเริ่มเลยเนี่ย นะคะเนี่ย แตกหน่อแตกหัวดีเลยนะคะเนี่ยถ้าต้นเขาแบบเนี้ยเพื่อน เดี๋ยวจะแยกออกมาปลูกเพิ่มอยู่นะคะเนี่ย โอ้โหสุดยอด ผสมดินน่ะผสมดินปลูกข่านะเพื่อนๆลองไปดูเนาะ ลองไปดูนะมันมีสูตรที่พี่ศิรัตน์ทำไว้อะ ไปดูนะฮะเราก็ลองไปทำดูนะสำหรับคนที่ปลูกข่าในกระถางนะ โอ้ งามงามดีแท้ มันถูกกันถูกถูกกับดิน เมื่อก่อนเราไม่ได้บำรุงดินเขานะเพื่อนๆมันก็ไม่ค่อยแตกหน่อแล้วเนาะ ต้นก็ลำแค่เท่านิ้วมือนี่แหละถ้าลำมันเล็กมันก็ไม่มีหัวแล้วเนาะ ค่ะ เอ้าก็โอเคแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวพี่ศิระจะไปเอาปุ๋ยมาใส่ อ่าต้นไม้ วันนี้ต้องเอามาใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆนะเพราะมะเขือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ ไว้เจอกัน ในคลิปถัดไปนะเพื่อนๆนะ พี่ศิรัตน์ก็ช่วงหลังไม่ค่อยมีเพลงร้องให้เพื่อนๆฟังหรอกนะคะเพราะว่า บางที พี่ศิรัตน์ก็รีบไง รีบ ทำคลิปรีบอะไรเนาะเพราะว่ามันมันมีงาน เพื่อนอันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะนี่ เป็นอะไรหรือเปล่า เก็บออกก่อนแล้วกัน นะ พี่ศิรัตน์ก็มีงานเนาะ <laughs> ได้ร้องเพลงเพื่อนๆฟังนะ ร้องก็ไม่เก่งนะส่วนใหญ่ก็เอาเนื้อมากางเนื้อแหละที่ร้องให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ เอาโอเคเนาะไว้เจอกัน ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ